โอ้โห น้ำแตงโมใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
มันเรียนไม่ได้
<laughs> พี่แพรวน้องพาวตกใจเลยนะคะ นี่เขาเอาจานมาให้ใส่แตงโมอันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพาวพามาเที่ยวที่ไหนคะ
มาพาเที่ยว Chill out farm and cafe ค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างคะที่นี่
มีสัตว์ มีกระต่า
มีอาหาร
ย
แล้วก็มีสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาเข้าไปดูข้างในดีกว่านะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างค่ะ
โอเคค่ะ
ไปกันเลยค่ะ มีหมูด้วยนะคะ ป๊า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 กำลังจะทำอะไรคะ
น่ารักใช่ไหม
โอ้ยดูดิหิวมากเลยค่ะป๊าป๊าให้อาหารหมูใหญ่เลยนะคะทุกคน
เอาแล้วพี่แพรวน้องพาวล่ะ
พี่แพรวน้องพาวยืนอยู่นี่
นี่เขาหิวแล้วเขาหิวนี่ไง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่ดูสิ
รุนแรงมากเลยค่ะ
แม่ดูมีกี่ตัว
ดูดิ โหหมูมีเยอะมากเลยนะคะอุ้ยตกใจเลยอ่ะ
นี่ตัวนี้ตัวเล็กเขาก็อยากกินเหมือนกันนี่ เขาหิวเขาหิวค่ะ
หิวหิว
ตัวนี้เขามารอละเขามารอแล้ว
ตัวนี้มารอ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ป๊าป๊าให้อาหารหมูใหญ่เลยนะคะป๊ามันของเต่าด้วยนะ
เอาอีกอันเดียวเต่าไป
ไป ให้เต่าด้วยนะคะ
เราไปที่อื่นกันบ้าง
นี่มีลูกแพะน่ารักด้วยนะคะ ตัวนิดเดียวเอง โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ เต่าตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ โอ้โหกินใหญ่เลยค่ะ
ตัว
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยพี่แพรวดูดิแพรวมาดูดิ โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน นู่นมีข้างในอีกตัวหนึ่งค่ะ
โอ้แม่นี่ตัวใหญ่ปากกว้าง
โอ้โหอาปากกว้างเลยนะคะ ดูน้องมาดูใกล้ๆสิเขาออกมาทำร้ายเราไม่ได้ค่ะ
มอง
มาดูดิโอ้ดูดิเขาหิวใหญ่เลยนะนั่งสารเขาดูดิหิวกินใหญ่เลยค่ะ
เร็วเร็วชะโงกหน้ามาดูเร็ว
ดูดิทุกตัวกินใหญ่เลยนะคะโหอันนี้ตัวใหญ่มากใหญ่ที่สุดเลยค่ะ อ้าวแพะก็มีนะคะ อันนี้แพะตัวใหญ่นะคะ โอ้โหวิ่งมาใหญ่เลยค่ะ อีกัวน่าก็มีนะคะ ใหญ่มากเลยโอ้ย
อยู่ด้านล่างก็มีสัตว์ตัวใหญ่มากเลย
นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกค่ะ อีกัวน่า จิงโจ้ก็มีนะคะ พี่แพรวน้องพาวเห็นจิงโจ้ไหมคะ
เร็ว
เห็นนะคะไปดูตัวอื่นกันต่อค่ะ
ไป
สถานีต่อไป
โอ้ไปดูสถานีต่อไปใช่ไหมคะ มีลิงด้วยนะคะ ลูกลิงนะ มีนกเยอะเลยนะคะ ให้อาหารนกได้นะคะเจอกระต่ายแล้วค่ะ โอ้โห ยกสองขาเลยนะคะ อยากกิน
นี่ไง
อ้าวป๊าป๊าให้อาหารกระต่ายอยู่นะคะ หิวกันมากเลยค่ะทุกคน พี่แพรวน้องพาวอยู่ไหนคะ อยู่นี่ค่ะ กลัวค่ะ โอ้โห กินกันใหญ่เลยนะคะ
กินกันเกลี้ยงแล้ว
กินกันเกลี้ยงหนุนวิ่งอยู่นู่นเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ให้
แล้วก็ไม่เคี้ยวด้วยนะ
หนีเขาเอาหนีเขาจะมากินคนเดียว
โดนแย่งอ่ะหนี หนีหนีหนีเอาหมดแล้วจ้า แครอทหมดแล้วจ้า
มาแล้ว
โอ้โห มาลุมกันใหญ่เลยหิวมากเลยค่ะ โอ้โห น้ำแตงโมใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
เรียนไม่ได้
<laughs> พี่แพรวน้องพาวตกใจเลยนะคะ นี่เขาเอาจานมาให้ใส่แตงโมอันนี้
ยังแล้วเขาจะเลียอยู่ <laughs> โอ้
โอ้พี่แพรวน้องพาวกินน้ำแตงโมกันเพลินเลยนะคะ
ดูดได้ค่ะอันนี้ก็ดูดได้ค่ะอันนี้ก็ดูดได้อันนี้ก็ดูดได้อ่ะลองดูดสิ
อันนี้น้ำแตงโมนะคะ75 บาทนะคะทุกคนใหญ่มาก แตงโมมาเป็นเสี้ยวเลยค่ะ โอ้เฟรนช์ฟรายมาแล้วนะคะอ้าวพี่แพรวน้องพาวเฟรนช์ฟรายมาแล้วค่ะ โอ้ยเป็นไงคะโอ้ยไม่ร้อนมากกินได้ เฮ้ยไง
เอาสิคะหยิบเองเลย
ร้อนนะ
ไหนป้าจับให้ก่อน ป้าเป่าให้นะ
ทำไมน้องกินได้อะคะ
น้องเป่าไงน้องเลยกินได้พี่เป่าก่อนพี่เป่าก่อน
น้องไม่เป่าหรอกอุ่นๆ น้องนี่ไงซอสอ่ะ อันนี้ไส้กรอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้กรอกรวมมิตรนะคะ อันนี้สปาเกตตี้อกไก่นะคะ จานใหญ่นะคะ อาหารที่นี่จานใหญ่มากเลยค่ะ พี่แพรวน้องพาวกินกันใหญ่เลยนะคะ หิวมากเลยค่ะ เพิ่งเลิกเรียนนะคะ ก็เลยพาพี่แพรวน้องพาวมาเที่ยวค่ะ pork chop มาแล้วนะคะ พี่แพรวน้องพาวกินสปาเกตตี้กันเพลินเลยนะคะ
อ๋อไม่เผ็ดจริงด้วย ไม่เผ็ดจริงด้วย
ใช่
นะคะไม่เผ็ดจริงด้วย
ไม่เผ็ดจริงด้วยใช่ไหมคะ โอ้ เมื่อกี้เอาไส้กรอกให้พี่แพรวน้องพาวกินนะคะ เผ็ดค่ะ พี่แพรวน้องพาวกินไม่ได้
เป็นนิดเดียว
กินไม่ไฟเลย
กินเฟรนช์ฟรายแทนเลยใช่ไหมคะ
เอาอีกแล้วยักษ์มาอีกแล้วแม่
เฮ้ย
เดี๋ยวเลื่อนให้เดี๋ยวเลื่อนให้
กินน้ำแตงโมแล้วคราวนี้ก็กินเนื้อแตงโมมั่งนะคะ กัดเข้าไปเลยค่ะ กัดเข้าไปเลยค่ะ เอาตาน้องมั่งค่ะ
ลูกก่อน
กัดเข้าไปเลยค่ะ กัดเข้าไป กินกันเพลินเลยนะคะ น้ำแตงโมแก้วเดียวได้ทั้งน้ำได้ทั้งเนื้อเลยนะคะ
ไปเอาผสมกันในท้องพอดีเลย
แพรวน้องพาวนั่งให้อาหารปลาอยู่นะคะ
สงสัยปลานอนหลับ
มีปลาไหม ไม่มีค่ะ
พี่แพลวคุยไปแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
พี่แพลวคุยไปแล้ว
อุ้ยไปไหนอ่ะ
กินไปแล้วค่ะของพี่
อ๋อไปแล้วอ้าวกระจาย
นี่มากันแล้วเพียบ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนเย็นๆนะ ร่มรื่นมากเลย ที่นี่เขาก็มีแปลงผักของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ มีปลูกดอกทานตะวันด้วย นี่
ดอกสวยเดินไปเรื่อย
ดอกทานตะวันเยอะมากเลยค่ะ
ๆเดินไปกับพี่เลย
อันนี้ยังไม่เกิด
อันนั้นยังไม่บานค่ะ
อ๋ออันนี้ยังไม่บานค่ะ
เราเข้าไปดูดอกไม้ข้างในดีกว่า ดอกอะไรสีชมพูสวยจัง
ไหน
นั่นไงข้างในไง ตามไปเลยตามไปเลยน้องตามพี่ไปเลย
พี่แพรวน้องพาวให้อาหารสัตว์แล้วก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่แพรวน้องพาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย